สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับตะวันเช่นเคยนะครับในรายการเที่ยวเมืองไทยไปกับตะวันนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมเดินทางต่อไปที่สุสานสงครามกาญจนบุรีขับรถมาไม่นานนะครับเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางจนได้ครับ สุสานแห่งนี้นะครับผมสร้างขึ้นหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่2ครับและเพื่อระลึกถึงผู้เสียชีวิตจากประเทศในเครือจักรภพมากกว่า 5,000 คนครับและจากฮอลันดาประมาณ 1,800 คนนะครับและในจำนวนนี้นะครับผมก็ยังมีผู้เสียชีวิตจากโรคภัยต่างๆประมาณ 300 คนด้วยนะครับหลังจากที่ดำเนินการเผาศพแล้วได้นำอังคารไปฝังไว้ที่หลุมฝังศพ2แห่งครับภายในสุสานนี้นะครับสำหรับรายนามของผู้เสียชีวิตจารึกไว้ที่ศิลาของสุสานนะครับนอกจากนั้นหลุมฝังศพของทหารกองทัพอินเดียอีก 11 คนที่ฝังอยู่ตามสถานที่อื่นในประเทศไทยซึ่งไม่สามารถดูแลรักษาได้นะครับรายนามเหล่านั้นนะครับถูกฝังจารึกไว้ที่ผนังตึกทางเข้าสุสานครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นที่น่าสนอกสนใจกับชาวต่างชาติมากเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับยังไงนะครับผมมาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วก็แวะมาเที่ยวที่สุสานสงครามกาญจนบุรีด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ท่องเที่ยวไทย ไปกับตะวันต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ